สวัสดีค่ะพี่หมอเจฟตอนนี้ค่ะมีคนถามเข้ามาในเพจของเราเยอะมากว่าคอลลาเจนสูตรคุณหมอของเราอะค่ะดีแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นยังไงพี่หมอจะลองอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ คอลลาเจนคุณหมอหรือว่าน้อง ริโอ ไบรท์ ไดมอนด์ ตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนสูตรพิเศษค่ะ ที่ตั้งใจคิดค้นขึ้นเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คอลลาเจนเท่านั้นนะคะ ยังมีสารสกัดอย่าง Crystal Tomato ที่เป็นตัวช่วยในการปกป้องผิวของเราจากแสงแดดได้อีกด้วยค่ะ แล้วพอเรากินเข้าไปแล้วก็สามารถตากแดดได้เลยค่ะ ไม่ต้องคอยหลบแดดอยู่แต่ในบ้าน แล้วยิ่งหน้าร้อนแสงแดดแรงขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะแต่คนผิวเข้มกรรมพันธุ์แบบหมกเนี่ยมีโอกาสจะขาวแบบเขาไหมคะเพราะว่าลองคอลลาเจนมาหลายยี่ห้อมากเลยก็คือกินเท่าไหร่ก็เหมือนเดิม
น้องมุกไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นคนที่ผิวเข้ม ตากแดดเยอะ ดำกรรมพันธุ์ อะไรยังไงก็สามารถที่จะขาวขึ้นได้แน่นอนค่ะ
จะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเห็นผล
ไม่นานเลยค่ะ เพียงทานแค่วันละ 4 เม็ดนะคะ เช้า 2 ก่อนนอน 2 หรือถ้าน้องมุกเนี่ยอยากจะรีบใช้ผิว อยากจะขาวไวๆ ก็ทานเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 6 เม็ด หรือว่าครั้งละ 3 เม็ดได้เลยค่ะ
แล้วถ้าทานเยอะแบบนี้จะต้องกังวลเรื่องสารตกค้างไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนสูตรคุณหมอเนี่ยนะคะ เขาไม่มีอันตราย แล้วก็ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีอันตรายกับตับด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขายังได้ตราแพทย์รับรองด้วยค่ะ
ดีมากเลยนะคะเนี่ยถ้าอย่างนั้นสนใจก็คือสั่งเข้าไปในเพจได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ